เราสองคนเรานอนพร้อมกันเฮ้ยเป็นการนอนด้วยกันครั้งแรกเลยอ่ะ
อุ้ย
งานอีเวนต์ด้วยอ่ะต่อหน้าสาธารณชนด้วยอ่ะเอาแล้วครั้งแรก ติช่าและมิว วันนี้ผมให้หน่วยธนวัฒน์เรื่องสารวัตรครับผมขออนุญาตรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะฮะงานในวันนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับอยากจะเชิญชวนนะฮะสำหรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้มาสัมผัสนะครับผมกับสุดยอดนวัตกรรมนะฮะที่นอนล่าสุดนะครับผมของ Smile by Picasso นั่นเองนะครับ
เราเชี่ยวชาญในเรื่องของธุรกิจที่นอนมากๆในประเทศไทย กล้าพูดได้เลยว่า เรา ที่นอนโลแท็กเนี่ยเครื่องนอนไอ้ที่นอนเนี่ยเซ็ตปีก่อนเนี่ยเราเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย แล้วเราส่งออกไปอเมริกาเยอะมากครับเป็นร้อยตู้คอนเทนเนอร์เลยนะ เชี่ยวชาญมากในเรื่องโลแท็กที่นอน สอง หมอนโลแท็กลักษณะเราผลิตมา30 ปีแล้ว ครับฉะนั้นเราเป็นเจ้าแรกเลยที่ในเรื่องของนวัตกรรม
ยกครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณมิว ศุภศิษฏ์และคุณติช่า กันติชา ไงวะตอนนี้ติช่าขึ้นไปอยู่ข้างบนที่เราขยกทั้งตัวแล้วนะ
ไม่คือจะบอกว่าเห็นไหมว่าตรงนี้พอคนนั่งอยู่ตรงนี้ต่อให้นอนแล้วก็ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำตอนดึกอย่างเงี้ยไม่รบกวนกัน
ถูก ใช่
เมื่อกี้ฉันอยู่อย่างนี้เลยพี่นิว
อ่ะ
อ๋อ
ถูก
ฉันเป็นเธอฉันก็อยากรู้ฉันก็อยากรู้แล้วเราจะนอนกับใครอะคะพี่นิว
แล้วนอนคนเดียวบ้างนอนกับคนอื่นบ้าง
แล้วคุณพ่อคุณแม่
ก็ไม่นอนกับคนอื่น
เพื่อนก็ไม่นอนคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่นอน
ครับ
สงสัย
กับใครอะ
เราก็สงสัยเหมือนกัน
กับใครอะเธอถามเขาสิ
ถามไปแล้วไงเขายังไม่ตอบเลย
ก็อาจจะถ้าเกิดเป็นอาร์โตใช่เองตอบแทนพี่ดิวไม่ต้อง worry ใช่กับแฟนนะคะ
ครับ อ่า
โอเคเรื่องนี้
แล้วก็มาเผื่อแฟนยุกยิกยุกยิกตอนแบบเที่ยงคืนลุกขึ้นไปฉี่ลุกขึ้นไปเข้า
ก็ง่ายดี
อ่า
ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รบกวนกันส่วนตัวใช่ไหมคะเรื่องนอนเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเป็นคนที่ใช้ energy เยอะมากแล้วคนที่มี energy เยอะ
นอนอะไรใช่เป็นที่เดชา
ในชีวิตประจำวันในชีวิตประจำวัน
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนตื่นแล้วค่ะ
โอเค
คือฉันเป็นคนที่ใช energy เยอะมาก แล้วก็ทำงานอะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องหลับให้ลึกหลับให้ดี มันมีนะพี่นิวเนาะ คนที่หลับอะแบบหลับนานแต่ไม่ได้หลับลึก
อ่าใช่ใช่
ใช่
ใช่แล้วหลับลึกมันคือตรงที่เราได้แบบ
ใช่จริง
restore energy ของเราร่างกายเราอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยการหลับที่สบายสำคัญมาก ของติช่าติช่ามาไกลมากติช่ามาจากสวีเดน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องการอะไรที่มันแบบ cool gel ต้องการความเย็นพูดง่าย
ความเย็นความเย็น
อ่า
คือถ้าเกิดที่นอนแล้วนอนลงไปแล้วรู้สึกว่าหุ้ยคือตัวเราอาจจะร้อน
ครับ
แล้วนอนเพราะเรา so hot ไงพอเรานอนไปแล้วที่นอนเริ่มดูดความร้อนของเราอ่ะมันจะนอนไม่สบาย
ครับ
เลยชอบอะไรที่มันมี cool gel
ใช่
ชอบอะไรที่นอนแล้วสบายนอนแล้วก็หลับแล้วแบบหลับง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกจริงๆคือให้ความสำคัญแล้วเบลเหมือนกันกับติช่าไหม
ผมว่าเรื่องความเย็นเนี่ยสำคัญมากเหมือนกันเพราะว่าประเทศไทยมันร้อนมากเราก็บางทีเหมือนที่นอนหรือห้องนอนเราทั้งวันเราไม่ได้เปิดแอร์นะเราเข้ามานอนตอนกลางคืนอย่างเดียวทีนี้มันมีการกักเก็บความร้อนบางอย่างภายในห้องที่ทำให้บางทีที่นอนมันร้อนกว่าผิดปกติ
ถูก ครับ ถูก
ซึ่งการมี cool gel มัน support มาก
ใช่
แต่ของผมคือถ้านอกเหนือจาก cool gel เนี่ยผมจะชอบเตียงนอนที่มันมีการ support ร่างกายเรา เพราะว่าเหมือนบางทีที่นอนนะครับผม
ครับ
บางทีใน ที่นอนบางตัวมันไม่ได้
ครับ
support เรามากขนาดนั้น
ครับ
คือเรานอนแล้วในแต่ละส่วนของที่นอนไม่เหมือนกัน
ถูก
อยู่ตรงปลายปุ๊บกลิ้งตกไปเลยก็มี
ใช่มันยั่วมันยั่วมันยั่ว
มันเรื่องตกปลาย
เราก็เลยเอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไรเราไปเตียง
นอนแบบไหน
ก็เลย
อ๋ออารมณ์แบบเพิ่งเริ่มไงเพิ่งเริ่มจะนั่งแบบเอาตัวแบบลงนั่งบนที่นอนแล้วก็ขยับตัวเข้าไป
แล้วก็ ริสลงไปก็มีเหมือนกันครับผม
ครับอันนี้อะไรอ่ะ
ก็เลยชอบ
คือคนอะไรเนาะมาอยู่ใต้เตียงอย่างนี้นิดนึงไม่แต่ว่าบางทีก่อนมันจะต้องนั่งบางคนอยู่บนเตียงอ่ะมันไม่ได้นอนอย่างเดียวนะบางคนอาจจะ
ครับ
อ่า
ดูทีวีนอนอ่านหนังสือนอนเล่นโซเชียลต่างๆอ่ะ
ถูก
การได้อยู่ในที่นอนที่สบายมันคือการพักผ่อนอย่างหนึ่งค่ะ
ใช่
แล้วก็สรีระสำคัญเพราะว่าบางทีหนูเข้าใจที่พี่นิวพูดเลยพอมันนอนลงไปใช่ปะมันจะยกตรงที่หนักที่สุด
อืมจริง
ลองดู
แต่อย่างนี้
อ่ะลองสองคนลองนอนพร้อมกันเฮ้ยเป็นการนอนด้วยกันครั้งแรกเลยอ่ะ
ทุกคน อุ้ย
งานอีเวนต์ด้วยอ่ะต่อหน้าสาธารณชนด้วยอ่ะเอาแล้วครั้งแรก
คือ
ติช่าและมิว โอเคครับผมสุดท้ายนี้อยากให้ทั้งสองคนนะครับผมได้พูดนะครับแล้วก็เชิญชวนแฟนๆที่กำลังเลือกมองหาที่นอนดีๆแล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้อยู่นะครับผมว่าจะต้องเลือกที่นอนแบบไหนให้กับตัวเองครับ
โอเคค่ะอยากฝันดีฝันถึงพี่นิวนะคะก็ ยิ้มเลย อยากฝันดีก็ต้องนอนในที่ที่ดีใช่ไหมคะคือจริงๆแล้วเนี่ยการหลับอย่างที่บอกสำคัญมากที่นอนต้องสบาย
ใช่
เย็นให้เรารู้สึกว่ามันไม่ร้อนและมันไม่ควรเก็บกักเก็บความร้อนของเรา
ถูก
และก็รองรับสรีระที่ดีมันมีที่นอนหลายอันที่นุ่มแต่นุ่มแล้วเจ็บหลังนุ่มตอนแรกนอนสบาย10
ถูก
นาทีแรกพอตื่นมา เจ็บหลังอะไรเงี้ยมันต้องเป็นอะไรที่รองรับสรีระของเราแถมไม่
ใช่
หมักหมมของแบคทีเรียหรือเชื้อราและ
ถูก
Smile Picasso ตอบโจทย์ค่ะ
นี่ มีว่าครับ
ติช่าเลยครับ ก็ถ้าใครจำไม่ได้กลับไปย้อนดู
ถ้าอยากนอนฝันดีนะคะ Sleep like him
ก็ Smile Picasso เลยครับผม
ใช่
ฝากด้วยครับ
เลือกได้ครับไม่ว่าจะเป็น Smile S Smile M Smile L และก็ Smile X นั่นเองนะครับผมได้ทั้งหมด
ครับผม
4 รุ่นนะฮะที่มอบมาให้ครับผมครับปรบมือให้กับ Smile by Picasso เลยครับ แล้วก็ ปรบมือให้กับทั้งสองคนนะครับผมพี่ชาพี่ชาครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับมิว ศุภศิษฏ์ครับนี่คุณสิริรัตน์ชัย ครับ ท่านที่สาม ท่านที่สามครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณ สรันรัตน์ชัยรัตติเวชครับ ทั้งสามท่านนะครับถ่ายภาพ คู่กันนะครับผมกับทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นติช่านะครับแล้วก็ นิวครับ โอเค ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับจริงๆแล้วเหมาะกับวัยรุ่น Gen Z อย่างพวกเราสามารถหาซื้อได้นะครับผมง่ายๆนะครับผมผ่านทาง TikTok Shop นะครับพิมพ์คำว่า Picasso Underscore Comfort ครับแล้วก็รวมไปถึงนะฮะ Shopee กับ Lazada ด้วยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นนะครับ